สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับวันนี้เรามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเกี่ยวกับตัว Bitcoin และเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามาฝากกันนะครับข่าวนี้มีผลกระทบอย่างมากนะต่อทั้งตลาดคริปโตและตลาดหุ้นของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับก่อนอื่นเลยนั้นเนี่ยขอแจ้งให้ทราบนะว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือการลงทุนนะเป็นเพียงการให้ข้อมูลและการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะมาเริ่มกันที่ข่าวร้ายกันก่อนนะครับ รายงานข่าวเนี่ยบอกว่าตลาดการเงินทั่วโลกนะต่างพากันร่วงลงนะเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะที่เพิ่มขึ้นหลังจากการรายงานการจ้างงานล่าสุดนะก็ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะต่ำกว่าคาดการไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะทำให้อัตราการว่างงานสูงขึ้นเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเกินกว่าที่คาดการไว้ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นักเศรษฐศาสตร์นะเตือนว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดอาจคงดอกเบี้ยสูงเกินไปนะและนานเกินไปนะซึ่งทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา เข้าใกล้สู่ภาวะถดถอยนะครับ นักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan และ Citibank นั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย สาม ครั้งก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะโดยคาดการณ์ว่าจะลด ห้าสิบ basis point นะในเดือนกันยายนและเดือนพฤศจิกายนนะครับและอีก ยี่สิบห้า basis point ในเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งมี indicator อย่าง Sahm Rule นะครับก็มี trigger ออกมาแล้วนะก็คือปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว Sahm Rule Indicator นะครับซึ่งเป็น indicator ที่ใช้วัดนะครับว่ามีความเสี่ยงที่เกิด recession หรือยังนะครับแต่ในที่ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าถ้าเกิดตัว Sahm Rule นั้นเนี่ยเกินค่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั้นเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะว่าจะ เศรษฐกิจนั้นเนี่ยเข้าใกล้สู่ภาวะถดถอยแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์จุด ห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในอดีตที่ผ่านมานะในช่วงอย่างเช่นปี สองพันยี่สิบ นะครับเกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ตัวเลข Sahm Rule อยู่แค่อยู่ที่แค่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วก็ในปี สองพันแปด นะในช่วง financial crisis นั้นเนี่ย เกิดเอ่อเกิดตัว recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ย Sahm Rule อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะไปที่ศูนย์และเอ่อไป ศูนย์จุดสามเจ็ด และเพิ่มไปที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับก็เกิด recession แล้วนั้นตอนนั้น ในปี สองพัน นะครับที่เกิด dot com bubble นั้นเนี่ย ก็ Sahm Rule อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะไปที่ไปถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เกิด recession ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่าสัญญาณชัดเจนแล้วนะอยู่ที่ ศูนย์จุด ห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะ และจำนวน state นะหรือว่าจำนวนรัฐ ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้มี สิบแปด รัฐนะครับที่ มีค่า Sahm Rule เกิน ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นอย่างเช่นในปี สองพันแปด นะ มีรัฐ แค่ประมาณสัก สิบสาม นะถึงประมาณ สิบสี่ รัฐนั้นเนี่ยก็เกิด recession แล้วนะครับ แล้วก็ในปี สองพัน นะมีรัฐอยู่ที่ประมาณสัก สิบสาม นะถึง สิบแปด รัฐเนี่ยก็เกิด recession แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยไปที่ สิบแปด รัฐแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูแผนที่นะของทางสหรัฐอเมริกา ห้าสิบ รัฐนะครับ ประมาณสัก สิบแปด รัฐ สิบเก้า state แล้วนะที่ Sahm Rule เนี่ยเกิน เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณเสี่ยงนะที่ อาจจะเกิดนะตัว recession เกิดขึ้นได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยธนาคารกลาง แอตแลนตาคาดการณ์นะว่า จี ดี พี จริงในไตรมาสที่สามจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแสดงถึงการเติบโตที่ช้าลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิด ตัว จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาเป็นไปตามที่ธนาคารกลางแอตแลนตาคาดการไว้ในไตรมาสที่สามที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็จะลดลงนะครับจาก quarter ที่สองนะที่อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือข่าวผลกระทบนะของทางด้าน macroeconomic นะครับที่อาจจะส่งผลกระทบนะครับกับตัว Bitcoin นะทีนี้ลองมาดูข่าวดีกันบ้างนะครับ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นนะเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีในการในช่วงการให้สัมภาษณ์นะกับทาง Fox Business นะโดยเขาเสนอว่าการใช้ Bitcoin อาจช่วยในการจัดการหนี้สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตอนนี้มีมูลค่าหนี้ถึง สามสิบห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับทรัมป์กล่าวว่าถ้าเราไม่ทำจีนก็จะทำนะครับถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็จะทำนะครับ ประธานโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะที่เป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันนั้นเนี่ยจะไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยฝ่ายของรองประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะคามาคาเมล่าฮาริสนะครับซึ่งก็เป็นอีกผู้ท้าชิงหนึ่งนะในการเลือกตั้งปีนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ตอบกับทรัมป์โดยยืนยันว่าฝ่ายของเธอกำลังรอคอยที่จะได้ยินมุมมองของทรัมป์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวดีอีกข่าวนะทาง Morgan Stanley นะครับได้ประกาศว่าพนักงานที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทจะสามารถเสนอ การลงทุน Bitcoin อี ที เอฟ นะให้กับลูกค้าได้นะซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ธนาคารใหญ่นะเปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถลงทุนใน Bitcoin อี ที เอฟ ได้นะทาง Morgan Stanley นั้นเนี่ยมีการระบุนะว่าลูกค้าที่สามารถลงทุนใน Bitcoin อี ที เอฟ ได้แล้วเนี่ยต้องมีมูลค่า สินทรัพย์นะสุทธิอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ มีความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงได้ด้วยนะและมีความต้องการในการลงทุนแบบเก็งกำไรนะการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยก็ถือเป็นการยอมรับ Bitcoin ในวงการ การเงินหลักนะในขณะที่ ปัจจุบันทาง Goldman Sachs นะครับ เจ พี Morgan Bank of America และ Wells Fargo เนี่ยดูเหมือนจะยังมี กฎห้ามพนักงานเสนอการลงทุนใน Bitcoin อี ที เอฟ อยู่นะครับ แต่นี่ก็เป็นในขณะที่เศรษฐกิจภาพแย่อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่า ภาพใหญ่เนี่ยเรายังเห็นนะว่าการยอมรับของตัว Bitcoin เนี่ยยังมีการเพิ่มมากขึ้นอยู่นะครับ ส่วนผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin นะครับ เดือน เพิ่งปิดเดือนกรกฎาคมไปนั้นเนี่ย ก็บวกมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่เดือนสิงหาคมนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยติดลบแล้วนะ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูกราฟนะตัว Bitcoin นะครับ จริงๆ Bitcoin เนี่ยเคยผ่านนะช่วง recession มานั้นเนี่ยก็คือครั้งเดียวนะก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะเป็นช่วง recession สั้นๆนะ ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงโควิดเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะหลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ก็มีความใกล้เคียงนะที่เกือบจะเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ recession ก็คือในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับในช่วงที่ตลาดย่อตัวช่วงนั้นนะในช่วงที่เฟดนะมีการลดดอกเบี้ยตอนนั้นเหมือนกันนะครับไม่เกิด recession เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะแต่ว่ามีตลาดนะทั้งตลาดหุ้นและคริปโตนะก็ย่อตัวนะเพราะมีความกลัวว่าจะเกิด recession เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับแตะนะที่ระดับประมาณเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะครับนั่นคือจุดต่ำสุดนะถ้าเราไม่นับช่วงโควิดตรงนี้นะครับ ดังนั้น worst case ครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นนั้นเนี่ย ที่เส้นหนึ่งร้อย daily เอาที่เส้นหนึ่งร้อย weekly moving average นะอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสัก สามหมื่นหกพัน นะครับ แต่ว่าถ้ามันเริ่มที่จะ ชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันน่าจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็อาจจะ มีราคาที่สูงขึ้นไปกว่านี้อยู่นะสำหรับตัว เส้นหนึ่งร้อย weekly moving average นะครับ ส่วน Bitcoin ก็ต้องจับตาดูกันนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยจริงๆราคา Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ซึ่งก็หลุดนะที่เส้น ยี่สิบเอ็ด อี เอ็ม เอ ไปแล้วนะ จะมีอีเวนต์สำคัญอีกทีหนึ่งในเรื่องของ Macroeconomic ก็คือการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับที่จะมีการประกาศในช่วง กลางเดือนสิงหาคมนี้นะก็ต้องมาลุ้นกันว่า Bitcoin จะ กลับมา test นะที่เส้นแนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้หลุดที่แนวรับเส้นหนึ่งร้อย Daily Moving Average แล้วนะเส้น ยี่สิบเอ็ด Weekly Moving Average ก็หลุดแล้วนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะหลุดนะที่เส้นนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้ก็เป็นอีกแนว รับหนึ่งนะที่ Bitcoin ลงมา test อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะที่ระดับประมาณสัก หกหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเลยนะที่จะลงมา test ที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะที่ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ ประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับ จับตามองกันอีกให้ดีนะในช่วงประชุมนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยดูว่า Bitcoin จะ กลับขึ้นไป test วิ่งกลับขึ้นไปหาตรงนี้หรือเปล่านะถ้าย่อถ้าย่อตัวกลับลงมาแตะนะที่แนวรับตรงนี้นะครับ ส่วนภาพรวมตลาดนะก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัว Bitcoin ย่อนะ Altcoin ก็ร่วงลงไปตามๆกันนะ แดงเถือกเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อโอเค นั่นก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เอามาวิเคราะห์ ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยากได้รับข้อมูลพิเศษนะ การวิเคราะห์เชิงลึกเพิ่มเติมนะ ก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องของเราได้เลยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ